Here come 16 floor. It's called Signature Club Casino Noi Still new. Nobody come in here yet. Welcome to Hamu Casino Hotel. Wow. Yeah, new. All the machines new. Carpet ก็นู้ส์แ l วนูหมดเลยพี่น้องคนเลี้ยวไปทางลุมเป็นตะยานเด้ออยู่ชั้นที่16นี่นง Scary. hello. <laughs> They're nice. They're not bad. They mini casino up here. Oh, they have table too. They're not bad. This is kind of more private. นี่ก็มีอยู่สันเทิงอีกเดอนี่เดอยังไม่อยู่นะมันมีพู้คนเช็คเอาท์ this is multi song second days mm. not bad they having fun out here คุณอันนี้ของไอมามักได้หนี่ห้าสิบพันไปละห้าสิบพันมีคนทึแกแล้วฮัน grand jackpot เดอเอาไปละมีเจอได้ห้าพันปายตัวนี้ได้สองพันปายมาเปิดใบแลเดอไอมาเดอ มามาเอาเงินเด้อแหงๆเรื่อยๆแหงๆเรื่อยๆแหงๆเรื่อยๆพี่น้องโชคดีโชคดีแหงๆแหงๆ,ๆขอบใจเด้อติดตามให้แนะ่พี่น้องแหงๆเรื่อยๆ